สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ 12 เมษายน 2568 ช่องปอนด์ บ้านยูทูปนำข่าวอสมมาเล่าให้ฟัง 4 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 ครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวันนี้โพสต์เฟซบุ๊ก เมื่อ 34 นาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ขณะนี้เวลาบ่าย 4 โมงเศษๆนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโพสต์เฟซบุ๊กว่า ช่วงสงกรานต์ผมขอให้ประชาชนเดินทางปลอดภัย ง่วง เมาไม่ขับ โดย ดื่มแอลกอฮอล์ ขณะอยู่บนรถมีความผิดคุก 6 เดือนปรับ 10,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ พร้อมห่วงปัญหาคนจมน้ำช่วงเทศกาล หลังพบสถิติพุ่งสูงกว่าช่วงปกติโดยเฉพาะกลุ่ม 45-59 ปีขอช่วยกันเป็นหูเป็นตาและระวังป้องกันครับ คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านก็ เป็นห่วง พี่น้องประชาชนนะครับในช่วงเดินทาง กลับบ้านสงกรานต์ ก็แนะนำ ง่วงไม่ขับเมาไม่ขับนะครับแล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์ขณะอยู่บนรถมีความผิดท่านเป็นห่วงตัวนี้ด้วย ความผิดดื่มแอลกอฮอล์บนรถนะครับจำคุก 6 เดือนปรับ 10,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นห่วงก็แนะนำพี่น้องประชาชนด้วยนะครับสำหรับพี่น้องอสมนะครับ และท่านเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ ในแต่ละปีเนี่ยมักจะมีคนจมน้ำเสียชีวิตในช่วงนี้ โดยเฉพาะเขาบอกว่าอายุ 45 ถึง 59 ปีช่วยกันเป็นหัวเป็นตาระวังด้วยนะครับระวังคนจมน้ำท่านบอกอย่างนั้นนะครับอันนี้เรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2ครับนายสมศักดิ์เทพสุทินได้โพสต์เฟซบุ๊ก โพสต์ก่อน โพสต์เมื่อกี้นี่นะครับท่านโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวของท่าน ที่ Facebook สมศักดิ์เทพสุทินท่านบอกว่าผมขอแนะนำเบอร์โทรฉุกเฉินช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ เจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669 ครับ ดับเพลิง 199 เหตุด่วนเหตุร้าย 191 สายด่วนจราจร 1197 ตำรวจท่องเที่ยว 1155 ตำรวจทางหลวง 1193 ศูนย์ปลอดภัยคมนาคม 1356 ร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะ 1584 รถเสียอุบัติเหตุบนทางด่วน 1543 ร่วมด้วยช่วยกัน 1677 สายด่วนนิรภัยปภ 1784 รถหาย 1192 ก็แคปหน้าจอตัวนี้ไว้เลยนะครับก็ ถ้ามีเหตุอะไรก็สามารถโทรขอความช่วยเหลือเบอร์ตามที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวนะครับ อันนี้อยู่ในเรื่องที่1ไปแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่3นะครับ สงกรานต์นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอก3คำจำขึ้นใจ ป้องกันจมน้ำ ก็คือ 1 ชูชีพ 2 กฎความปลอดภัยทางน้ำ 3 งดดื่มแอลกอฮอล์ หากเกิดเหตุ ให้ตะโกนโยนยื่นนะครับ ตะโกนก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับหากมีคนเห็น แล้วก็ถ้ามีคนจมน้ำก็ให้โยนไม้ลงไป ให้ ยื่นไม้ลงไปให้ผู้ที่จมน้ำนี่จับไม้แล้วก็ดึงขึ้นมานะแล้วก็ รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันคนจมน้ำโทรสายด่วน1422นะครับ อันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นห่วงพี่น้องประชาชน กลัวจมน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ อันนี้3เรื่องแล้วนะครับต่อไปเป็นเรื่องที่4ครับ ที่นำมาบอกกล่าวอสมวันนี้ เมื่อวานนี้วันที่11 เมษายนนะครับ2568ดร.นายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกตอธิบดีกรมสบส ได้กล่าวถึงร่างพรบอสมที่ คณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่8 เมษายนนะครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเข้าใจในประเด็น คุณสมบัติของอสม อายุตั้งแต่18 ปีขึ้นไปถึงไม่เกิน60 ปีบริบูรณ์อันนั้นมีพี่น้องอสมเข้าใจผิดมาก คิดว่า ตัวเองจะได้ออกจากอสมถ้าอายุเกิน60 ปีขึ้นไปอันนี้ท่านอธิบดีกรมสบสหรือว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้โพสต์ Facebook แล้วเมื่อวานนี้ ที่เพจกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับโพสต์ว่า กรณีคุณสมบัติอายุอสม18ถึง60 ปีนั้นเป็นคุณสมบัติ ถ้าหากว่าออกกฎหมายพรบอสมสำเร็จและประกาศใช้แล้วเป็นคุณสมบัติ อายุแรกเข้าในการสมัครเป็นอสมรายใหม่นะครับไม่ใช่ให้อายุ ไม่ใช่อสมอายุ60 ปีแล้วต้องออกนะครับ อันนั้นเป็น18ถึง60 ปีบริบูรณ์ คือคนที่มีสิทธิ์จะมารับการคัดเลือกเป็นอสมนี่เป็นอสมรายใหม่นี่จะต้องอายุ18 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน60 ปีบริบูรณ์นะครับ หมายถึงคนที่จะเป็นอสมใหม่ต้องมีอายุเท่านี้จึงมีสิทธิ์มาคัดเลือกเป็นอสมส่วนคนอายุเกิน60มาสมัครเป็นอสมไม่ได้18ถึง60เนี่ยเป็นอายุสำหรับ ใช้ในการคัดเลือกอสมเข้ามาเป็นอสมใหม่นะครับ ส่วนการพ้นสภาพอสมไม่ได้กำหนดอายุว่าอายุเท่าไหร่พ้นสภาพนะครับการพ้นสภาพอสมก็มี 1ตายครับจึงจะพ้นสภาพ 2ลาออก 3ไม่ผ่านการประเมินมาตรฐานการปฏิบัติงาน 4มีคำสั่งให้พ้นสภาพประมาณนี้ครับท่าน อธิบดีกรมสบสท่านโพสต์เฟซบุ๊กนะครับเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ ท่านก็บอกว่าอสมทั้ง 1,090,000 กว่าคน ขอให้สบายใจได้ว่ากฎหมายพรบอสมหากออกกฎหมายสำเร็จและประกาศใช้แล้ว กฎหมายฉบับนี้จะมุ่งเน้น เสริมสร้างขวัญกำลังใจและสวัสดิการแก่พี่น้องอสม แม้จะอายุเกิน 60 ไปแล้วก็ยังเป็นอสมและได้รับค่าบริการครับ ทั้งหมดคือ 4 เรื่องนำมาบอกพี่น้องอสม 12 เมษายน 2568 ครับ พรุ่งนี้ 13 เมษายนเป็นวันสงกรานต์ครับ ก็ขอให้พี่น้องอสมทั่วประเทศมีความสุขกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงวันหยุดยาว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ